ไม่ใช่ครับ แกที่นู่น
สวัสดีครับ อยู่กับผมดั้มซิ่งแดนอีสานครับ วันนี้เจอกันโรงโม่ครับ เอาหินอะไรนะ
รับ 34
34 34 10 ตัน
34 ผสมคุก
นี่ลาดยางจำไม่ได้วะ
ตรงเลย
จักดิ
ตายที่แค่ตรงนี้
โอ้ แค่นี้
คุณทำตาเอง
FC เต็มรถเลย FC มาแต่กรุงเทพ
เดี๋ยวไลฟ์สดอยู่ นี่มันไม่ที่ ขับมาเจอรถดูดซ่วมพ่นน้ำ รถดูดซ่วมนี่ ตัวแรงด้วยนะ แรงบ่อดินเนี่ย ราชาบ่อดินนะ
นี่หมดนานี่ปุ๊บเขาก็เอาไปดูดขี้
ดูดขี้ ดูดขี้ขาย
เอกเสียก็รถไปเลยวะ
เอาไปทำปลา รถขี้ไปทำปลา
เขารู้ว่าเองจะมานี่เขาฉีดน้ำรอเลยเนาะ
ใช่
ดีว่าไม่ปูผมอะ เสียฮะ เราลิงกันไหม
โอ้ ร้านค้าก็นู่น ยังไม่ได้จักเที่ยวเลย เบียร์กี่บาทแล้วนี่ หมดเบียร์กี่บาทแล้วนี่
500 แล้ว
500 แล้ว
ตรงนั้นไม่ใช่หรอก ตรงนั้นไม่ใช่
กูนะ
กูนะ
เออนะ โอ้ เหม็นรถเขาอีกที่นี่
เอาผ้ามาดู
โอ้
ผ้า
น้ำลำไยหกหมดเลย
นี่ ไหนก็ได้ เออ เดี๋ยวดูมันเลย
เย้ เมาไอ้เยอะ
เมาไอ้ดูเบรกมา บอกแล้วใช่ถุงลม ถุงลมใช่เนียบ เดี๋ยวอังคารหน้า อังคารหน้าเดี๋ยวพาไป
เนี่ย มีรถนี่คันนี้สวยนี่
อ๋อ เสี่ยโดมไง
เสี่ยโดมเลยนี่
โอ้ รถเสี่ยโดม
โดม
มันรุ่นอะไรนะนี่
วิกเตอร์
วิกเตอร์
วิกตอเรีย
วิกเตอร์ใส่หมวกเนี่ย
วิกตอร์
วิกเตอร์ยุ่น เดี๋ยวตามกันมาสองคันเองนี่
จกสายด้วยนะ
เสี่ยโดม เสี่ยโดม
สวยอะ หมอล่างดินี่เฮ้ย หมดร้อนด้วยว่ะ
โอ้
รถหุ่นยนต์นี่เนาะ
บอกก็ถ่ายนี่นะ เชื่อไหม
ไหนเจ้าของเขาอยู่เนี่ย
นั่นแหละ วัยรุ่นนี่
โดมที่แม็กนี่เนาะ
รถน่ะสะอาดกว่า น้ำลม น้ำลมหนึ่งละนอง
เดี๋ยวเจอกันอยู่โรงโม่นะครับ
กี่เลยนี่
38
กี่แรงม้าคือรถคันนี้
จักว่า
400 ไปเนาะ
400-500
ดูแบบ โอ้ ใหญ่คัน
ไหนหัวเกียร์ให้นะ ฮะ หัวเกียร์ให้นะ
ไหน
เกียร์ให้เกียร์
ไอ้แกนน่ะ มันต่อจะอยู่ไหนนั่น โอ้ ในรังเหรอ
ไม่ได้ถอดคันขาวไว้ให้หนอ ปอกเหลงปอกนั่นนะ
ทางมาอุกกาบาตด้วยนี่เนาะ
ลองถอดตุ๊กตาไว้
เอาหินอะไรจะขึ้นเสีย
ตัวละร้อยขายเลย ไปผม
หินก็จะปูทางนี่เข้าบ้านเนี่ย
โอ้แพงกว่าหลายบาทอยู่เลย
เอาหินอะไรขึ้นกันนะ หินคุกนี่หว่า
มันรถอูเดียวกันไหมคันนี้
อ้าวรถเสียฟิล์มด้วยนี่
ก็ถ้าหินคุกมา10 ตันกับ2,000อันนี้ 10 ตัน3,500
ฮะ เดี๋ยวเขาว่ารถคันนี้นัดกันมาเดซีก็คือกัน
เอาหินคุกเลยหินคุกได้เนาะ
คู่กันเลยถูกดี
หินคุกนะ
มาเจอแฝดรถเสียออสเจอแฝด
เจอเฟสแล้ว เจอคู่เฟส
ทางมันสุด
หลุดทุกที
หลุดทุกชิ้น
เนี่ยอย่าพูดอย่าพูดเขาลง YouTube
เฮ้ย ไม่ชอบสั่งรถมาเนี่ยได้ทางกูมาดูแลรถอย่างดีด้วย
เสียฟิล์มมาเอาหินอะไรเนาะนี่
หินคุก
ป้าลงไปปะ
ฟังเราภาษาว่าแกชอบขนาดไหน
ไป เออ
ไป
ชอบไม่น้อยไม่ใหญ่
บิ๊กไปด้วย
เจ๊สั่งไป รถไป
หินคุกกันเนาะ
หินคุกเลย
ไปลงไหม
ลงเลย โว้ดูล้อเขานี่เหลื่อมมองเลยเนาะทุกวันเลยเนาะ
รอที่เกียจ
เฟบถูหนู อีกเยอะ
น้ำมันแพงเสียรับสั่งหิน34ไปเลยวันนี้
จัดไป
แม่มลืมให้รอดอีกวันหนึ่งเลย
ยังเบียด
ยางรั่วแล้วนี่ โอ้ เสียฟิล์มนี่ขยันล้างรถนะนี่ สวยสวยสวย ไปไหนนะ สวยสวยสวย รถสวยจัง ผ่อนหรือยังเดือนนี้ เอาหินไหล หินคุกนี่ ไปเนาะ
มันจะขึ้นไงพี่มา
ไปขึ้นไหนนะครับ โอ้ เต็มกล่อง โอ้ กี่ตันเนี่ย 10 ตันเลยเนาะ โอ้ เสียงเครื่องก็เงียบกริบเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย